กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกลับสบายดี FC ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง เป็นจังใด สนี่กับวันแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย ขามาแต่บ้านนุ่นสูงหรือว่าบ้านลังสีเขียว พาโหลดล่มมาสั่นแม่น้องแก้มบุ๋มยังขึ้นไปหากินเกลืออยู่พี่น้องน้ำเกลือกับน้ำหม้อหนึ่งใส่กันมาสั่น
อันนี้ก็เจ็บเข่า
เป็นอะไรเฮ้ยบ่ได้บาดได้ยังบ่ป้า เข้าเลิน
เข่าเลินเบิดเอาเข่าลง
เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย
แม่น้องแก้มบุ๋มยังว่าลงเป็นโต
โศก
นอนลงไปเลย
อัน
มาสิกเอาแม่น้องแก้มบุ๋มว่าสั่น
ช่วยกับ โศกมาพร้อมกันเลยตอนนี้
โอ้สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีไปลุงนะลูก
สบายดีป้าลุงอีละโอ
ใส่สนี่พาไป้ซักยา
ยหลานสาวว่าซั่น ยังสิพาไปซักยาอยู่ล่มแห้งบ่มาพี่มาพี่
แห้งแล้ว
ตกใจได้มาเพราะว่าห้องมาทั้งแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
มันก็ตีลังกาลงเลยเลยก็ก้นขี้ทางลงกับลูก
สิกเอากันเพื่อ
สิกเอาการเลย
จนบ่ได้เลย
เอื้อยไปย่อน้องน้องย่อไปต้องไง
<laughs>
มันสิกไปอยากได้ไอ้ที่
พี่น้องเอ้ยเจ็บเลยพี่น้องแข้งแห้งลุกจนบ่ได้ซะนี่นี่
ต้องย่างเด้อ
เฮาสิกินน้ำบ่นึงนี่
กินน้ำหม้อหนึ่งกับอันเกลือใส่กันพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วเรียกอะไรลง
น้ำเหี่ยวเอาบ่น้ำเหี่ยวนะปวด
แม่น้องอันเนย สิ
เหี่ยวเลยเอื้อกินแน่ บ่กิน
<laughs>
ปวดเหี่ยว
ปันกันคนละครึ่งก็ได้
เบาใต้บัดหัวเสยคนเจ็บละเจ็บแห้งบ่จักผู้น่ะเสือ
พี่น้องเอ้ยแต่ว่าโชงขาดบ่ล่ะบ่ตาที
เจ็บแห้งแล้วมันได้ซื้ออันนั้นผู้
เปื้อนเบิด ว้
คงว่า
แขน
าเปื้อน
ผมนอนไป
ศอกเฮาก็ขาด
เบิดผู้
แบบนี้เฮ้ย
บ่
บ่ได้ขาดให้
ป้า
บ่ได้ขาดก้นขาดก้นก็สิถ่าย FC เพิ่นเบิ่งไปเลย
เจ็บก้นขี้ทางเบิดแห้งแล้วก็
ป้าเธอ
แต่เพิ่นนอนแบบไหน
ปีนลงแนวนี้เลย
ไปล้มอยู่ในไส
หน้านี่ได้นายตาทน
ไปส้มคืนกับเพิ่นสิส้ม้ได้
โอ ทางเปื้อนๆที่เฮาไปโนนสูงหั่นแหละพี่น้อง
มันไปผลิต้กันนะ
โอ มันคุ้มเลิกๆครับบ่
ปวดแห้งอะไรเลย
ไปผลิตคลอง
มันคุ้มเลิกๆ
โหลดนะ ที่โหลดผลิตคลองโหลด
โอ้ผลิตของรถแล้วมันไปเลย
พละ
โอ้ เป็นจังได๋เท่าไปตะกินอยู่บ่
ห่วงแต่น้ำเท้าจังว่าอุ้ย
ไปเลือกออกแล้ว เลือกออกแล้วเลือกไอ้ขี้ดินแดงออกนำ
เท้าน่ะอันนี้ก็มันตัวเฮาสิโลกเด้อเฮาสิว่าสุพัง
เจ็บเด้อ
ปากเท้ามันผัดบ่ได้มัดสนี่เอาใส่
อืม
เออ
เฮาน่ะเจ็บ มึงดูดิหัวดังก็บ่ได้หัวแห้งก็บ่ได้เจ็บ
โง่ โอ้เจ็บ
มันเครื่อง
บ่ซักยาบ่ซักยาบ่ย่างเจ็บใด
จนสนี่จนสิกเอาพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเจ็บแอวเลย
เจ้าน่ะยามหนาวยามหยังหั่นแหละ
ปากเท้าน่ะสิมัดก็บ่มัดเนาะเฮาว่าเออเอามาพี่เอามาพี่เฮาล่ะทั้งขับทั้งยึงเอาแล้วก็ลงเลยพี่น้องเอ้ยขี่ทางแห้งน่ะ จักสิว่าได้จังหวะอุ้ย
รถเด้บ่ได้เป็นหยัง
หนาวแต่ยังเงียบพี่น้องเอ้ย เจ็บแห้ง
บ่
โอ้
ได้บาทนะใช่บ่
ย่างเด้อ
ได้ลงทางก้นแล้วมันแบบมันทางกับดินแล้วมันจนแค่
แม่นะแล้วดินแก่น
บาดบ่
เงินบาทหน้าทางใน
โอ้
ทางในเบิ่งดูแม่นบาดบ่คือว่าเสือคาเสือ
มีเจ็บเจ็บ
มันก็สิเลินๆคันแม่นบ่คาเสือคาหยังเลินเบิดเลยค่ะ
ว้าปวดแห้งอะไรเลยเนี่ย
เมื่อละย่าง
ใส่สนี่ผ้าไปซักยาก่อนเลย
ซักยาแล้วก็ย่างแล้ว โศกกับซวยมาพร้อมกันพี่น้องเอ้ยมาพี่มาพี่มีข่าวดีอีก
ยากับข่าวดีอย่างนี้เนาะ
ถึงโศกกับซวยก็ยังว่าเกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ยลูกสาวแม่ใหญ่จื้นพากันโดดจ้องลงแต่รถ
ห่วงแต่แนวสแต็ก
<laughs> ห้องจะได้สแตกก็ซั่นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าผิดพลาดประการใดก็ได้
เหี่ยวกินน่ะ
นั่นถ้าแม่ให้ไปหาเหี่ยวกินว่าซั่น
ใครสิไปซักยาก็พากันไปแล้ว สิมาแอะสิมาแอน อยู่ข้างนั้นข้างนี้
เนยเบิ่ง
ข้าแต่แนวสแต็กข้าเราไปอยากว่า
ไป
สิมัดดีๆก็บ่มัดถุงเท้า
สิเพิ่นเจ็บสิเพิ่นเว้ากันเลยพี่น้องเอ้ย
เอาถุงเท้า มันบ่ม่วนเลย
อีร้อยขึ้นไปนั่งอีละ
บ่ม่วนก็นั่งซะก่อนจังน่ะจะไปซักยา
ลุกนะแม่เพิ่นว่าสิลุกได้
ลมลายมาแน่ บ่ต้องเมื่อย่างอยู่นี่แม่สิเบิ่ง
สิเอานี่เลยแล่นมาสิเอาจังได้ลุกได้
แม่น ย่างอยู่นี่ก็ได้
แล้วมันเจ็บทางนี้มื้อ
ลมแจ้งแห้งบ่แห้งพี่น้องเอ้ย
แม่เจ้าหน่อยยามเจ้าหน่อยยามหนาวนี่แห้งกระเต็กยามหนาวนี่
เจ้ายามหนาวเจ้าบ่ย่างนี่มา
เออบ่ย่างนี่มาก
สิกินแก้ปวด
บ่พาวกินดอกแก้ปวดแก้หยัง
แม่บอกให้ไปเหี่ยวกิน
มานั่งก่อน
ไปนั่งอีหล่ะขึ้นไปนั่ง
ใจตาย
อลีนี่แหละ
ซักยา
อุกอ่างทางเทขึ้นไปนั่งทุกคน สิบอกข่าวดีนี่
บอกข่าวดี
แม่น้องแก้มบุ๋มก็จังสิได้เงินไปซักยา
ข่าวดีบ่ฟังเลย ยับไปเมียยับพาไปสิได้สิตก
อันนี้ไปทางใดเบิดอันนี้นะคือให้มาขาดเบิดแล้วอันนี้นะ ใครเป็นคนเฮ็ด
ตอนเฮาล่มก็บ่ได้ถ่ายให้มันพี่น้องเบิ่งซะหน่อย
แม่ใหญ่จื้นก็ยับเข้ามาพากันยับเข้ามา
สบาย
บ่ได้ถ่ายดอกค่ะแต่ดึงมา
พี่น้อง
เอาลืม
ตกใจ
สบายดีพี่น้องมันบ่ม่วนนะก็โตลืมไปเลย
สบายดีพี่น้อง
เจ็บแฮงพี่น้อง
ไปไป
ไปนกมา
เออยับยับกันเข้ามายับเข้ามาอีร้อยพูดน้อยๆนะยับเข้ามาอีละ
ยับเข้าเอา
ยับเข้ามาใกล้ๆป้าลุงพี่
แม่
เพราะว่ากล้องเฮาอยู่มุมไกล ได้เบิด
หนกถึงหนกถึงจ้ะ
กาบลอง
บ่ สมเจ้าคือมาค่ำแท้
เอาเท้า
ปาโทเขาในเมืองไปแปลงโทรศัพท์เป่าตายยังบ่ได้ลงบ่คลิปนั่นน่ะ
ยัง
คือบ่ลงให้ FC เพิ่นเบิ่งว่าเป็นอะไรก็ให้เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา
บ่เป็นอะไรอันโทรศัพท์
เดี๋ยวจะว่าจะพังเฮาก็อยากอายเขาแน่ก็ปานนั้นซื้อโทรศัพท์ใหม่เจียมันที่บ่อนในลำโพงนั่นมันบ่แกะออก
เออ
เอาเขาจะใส่ให้เลยเนาะ
เขาเจ้าว่าโอ้
คิดสภาพ
แบบว่าฟิล์มติดข้างมันหั้นนะบัดบ่แกะออกหั้นนะมันเลยแบบบ่ดัง แล้วจังว่าถ่ายคลิปนี่คลิปนี้น่ะเอาออกแล้ว แล้วลองเบิ่งว่าเพิ่นสิตีมาแนวใดก็จังเบิ่งใหม่ ถ้าว่ามันบ่เป็นหยังแล้วก็คือว่าพิมพ์ติด
มันมีฟิล์มใสๆเดียว
ถ้ามันยังเป็นคือเก่าก็ถือว่าลำโพงเนาะพี่น้องเนาะ
เขาจะเอาใส่กรอบให้ก็ใส่เลย
โอ้ยนางกิกกี้บ่อยู่เนาะนางกิกกี้นี่เนาะ กิ๊กกี้บัดบ่อยู่ โอ้ย
โอ้ย ได้หยังกะฝากเมือให้ติ เฝ้าเฮือน บ่มีผู้ใดอยู่เฮือน
เฝ้าเฮือน เฮาก็สิเข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้อง
มาแม่ยายจื้น
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ยังเดี๋ยวนี้
อันมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางอเมริก ทางพู้นแหละ เมืองนอกเนาะ เมืองนอกเฮาก็ลืมเนาะ เฮาก็ทางเมืองนอกเพิ่นฝากเงินมา อุ้ย
อย่าพาลูก
เพิ่นฝากเงินมาอยู่
นั่งก่อนลูกหลาน
500 ดอลลาร์
มานั่งลูก มานั่งพี่ คันอยากได้นะ ถูกเอาก่อนลูก
เป็นเงินไทยอยู่ 16,400 บาทพี่น้อง เป็นเงินไทยอยู่ 16,400 บาท พากันแนมมาเบิ่งดู 16,400 บาทพี่น้อง
ดีใจเลยกับเงิน
เฮากะ เออ เงิน เอา
ผู้เจ้า
ให้อันนี้อยู่ 100 แก้มบุ๋ม แก้มบุ๋มอันนี้ เอาอีกแล้วนี่ เอานี่ นี่ นี่ อยากได้หลายแท้ๆ ลูกไผวะ ให้บ่าวต้าอยู่ 200 เพิ่นว่า แต่ว่าเป็นเงินไทยก็อยู่ 6,000 บาทเนาะ ให้บ่าวต้าเนาะ บ่าวต้าอยู่ 6,000 บาท
บ่าวต้าคือได้หลายแท้วะ
ขอบคุณแทนบ่าวต้านำแหน่ ก็ดีใจนำเพิ่น
อันชะนีป้ากับแม่น้องอันแก้มบุ๋ม อันนั้น แม่น้องอันเนยผู้ละ 500 ผู้ละ 500
ทำงานก็ดีแล้ว
แม่น้องแก้มบุ๋มกับอันน้องสาวหลานี่นางคำนี่ผู้ละ 500
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เนาะ
แม่น
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
เป็นของน้องนัดเนาะนี่เนาะ ของน้องนัดอยู่
ไม่ ของน้องนัด
6,000 6,000 บาท
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่จืดนี่ 1,000
โอ้ย ชอบเลยว่าสิบ่ได้
อันนี้เลย และอีก 1,000 เนี่ย ถ้ารุ่นต่อไปว่าเป็นเงินไผพี่น้อง อีก 1,000 นี่เนาะ นี่เฮาได้ 6,000 บาทพี่น้อง
ป้าสิโซ่นี่ มาโซ่ลุงก่อน
6,000 เนาะ
โซ่ลุงอะลูก
โซ่ โซ่อีหล่า โซ่ โซ่ให้เพิ่นเบิ่ง
น้องอันนี้บ่ให้โซ่ซะ ใหญ่กับไข่ทงไว้ปรับปีกจกออกมาใหม่
แม่น บ่เป็นหยังดอก ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเนาะ ที่ฝากเงินมา แต่ว่าให้ซื้อยมซื้อยาให้แม่จื้น แล้วก็ซื้อบัตรเติมเงินเฮาแหละ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เมตตาครอบครัวแม่ใหญ่จื้นเนาะ ฝากเงินมาให้อยู่ 16,000 หั้นแหละ ก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ ให้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเด้อ เพิ่นร่ำเพิ่นรวยกว่าเก่าเนาะ รวยเท่าใดแฮ่งรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ
สาธุ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย ที่เมตตาครอบครัวแม่ใหญ่จื้น จะแม่นดีมกดีใจ ดีใจแฮงแท้ๆ เกิดขึ้นมาบ่ได้มีไผเคยให้จั กเทื่อ
ก็ได้นำ FC เพิ่นนี่แหล้วพอได้ซื้อยมซื้อยาก็ได้
ให้ซำนี้ก็ให้ได้หมื่นแสนพันแสนล้านแสนพุ่นเด้อให้สุขภาพแข็งแรง
ค่าแต่คำหมาก
เออบ่จะค่ายแล้วค่ะหมากก็ไม่ใหญ่จื้นหมากเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเป็นอย่างสูงสุดสาธุ
น้องอเนยก็ ขอขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้ว่าน้องอเนยก็จะไปซื้อบัตรเติมเงินพอดีขอมกขอบใจหลายๆขอให้หายก็ขอให้ได้แต่เงินแต่คำเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง สาธุ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งแม่น้องแก้มบุ๋มกับว่าบ่ค่อยเป็นปานใด ขอให้สุขภาพเข้มแข็งหาเงินหาคำก็ให้ขอให้ได้ให้เฮามาสำเร็จก็ขอให้ได้หลายคนกว่านี้เด้อ หมื่นเท่าพันเท่าเด้อเงินล้านเงินแสนสาธุ
น้องแก้มบุ๋มก็จะไปซักยาต่อบ่
ไปซักยาต่อ
แล้วนี่ก็สิไปซักยาเลยหั่นแหละ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อทางเมืองนอกขอให้ร่ำให้รวยเด้อ นอนนอนรับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าคนเด้อ สาธุ
ขอขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาครอบครัวบ่าวตายพี่น้อง
แล้วก็ครอบครัวแม่ใหญ่จื้น
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อให้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านไปเลย
สาธุ มาตายจะเอาไปเห็นยัง
เอาไปเฮ็ดเฮือน
เอาไปเฮ็ดเฮือนแล้วพี่น้องเพิ่นก็สิได้เอ็นตื่มกันกับเทนพื้นเฮือนนั่นแหละเนาะ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
ตื่มกัน
แม่น
ต่างผลลายคนได้
แม่ปุ้งเด้แม่ปุ้งก็มีกำลังใจขึ้นเพิ่นไปหาปบต่อปบแตน
แล่นโลกไปขุดมัน
ท้องบักใหญ่ยังไป
ต่อไหล
ต่อไหลไป ไปขุดเชิงห้างต่อ
ต่อไหลบ่
นั่งใหญ่บ่
ป้าท้องก็สิคลอดเดือนนี้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยากเห็นนะจ๊ะ
เพิ่นอยาก
หายแล้ว
เพิ่นให้เพิ่นตื้นตันใจพี่น้องเอ้ย เพิ่นดีใจหลาย เฮ็ดจังไดแหละ ความอยาก
จื้นหายง่ำละบาด
เอ้า ร้านก็หาย
แก้มบุ๋มก็หายนะเช้า
เป็นหยังคือหายบาดนี้ ไวลอย พากันดีใจหายสนั่นพี่น้องเอ้ย ดีใจว่าซะนี่แมงวันจับหน้าผากบ่ฮู้เมื่อ พากันดีใจหายสนั่นบาดนี้พี่น้องเอ้ยหายเบิดครอบครัวเลยบาดนี้ตาย เป็นหยังจังหายลอย
หาย
ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาส้มเนาะครอบครัวแม่ใหญ่จื้นเนาะ โอ้ยเฮ็ดจังไดแหละดีใจพากันหายเนี่ยยังแต่น้องอันเนยน้องอันเนยอยู่เอาเอื้อยไว้ไว้ล่ะ ว่าเอาเอื้อยไว้ไว้ บ่จักสิอวยพรเพิ่นแนวใดล่ะก็ขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเลยเนาะ
ร่ำๆรวยๆเนาะ
ให้เป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านเด้อให้เป็นคนโด่งคนดังย้อนแบบว่าความรวยเนาะ ให้มีแต่ความคนสาคนลือย้อนแบบว่าเพิ่นหั่งเพิ่นมีเนาะให้ร่ำรวยกว่าเก่า ให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุคนนั่นแหละเนาะที่เขามาติดตามรับชมช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยอยู่เอาเอื้อย <laughs> อีร้อย ลาผู้ใหญ่ใจดีหน่อยร้อย ลา FC ไว้ไว้ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี ร้อย ยกมือ bye bye ไว้ไว้ bye bye ได้เงินแล้วบ่ bye bye ซ้ำพี่น้องเอ้ยไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเนาะ